มาต่อกันที่หนึ่งหนุ่มคนนี้ฮอตมากๆเลยครับกับไลควานลินนั่นเองนะครับก็เป็นสมาชิกนะครับบอยแบนด์วง WANNA One นะครับล่าสุดก็ถูกชาวไต้หวันบ้านเกิดนะครับวิพากษ์วิจารณ์เนื่องจากว่าเขาดูค่อนข้างหัวรุนแรงนะครับในเรื่องของ ชาตินิยมนะครับที่สำคัญเลยนะฮะเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนะครับเขาก็ได้ไปร่วมฉลองนะครับวันชาติจีนอีกด้วยครับ อันนี้ทราบมันดีนะฮะไม้เบื่อไม้เมาตลอดนะครับระหว่างจีนไต้หวันนะครับไลควานลินครับ อดีตแรปเปอร์สุดฮอตนะครับแห่งวงบอยแบนด์ Wanna One นะครับล่าสุดถูกชาวไต้หวันบ้านเกิดนะครับวิพากษ์วิจารณ์นะครับกรณีร่วมฉลองวันชาติจีน ซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคมของทุกปีนะครับผ่านทางสถานีโทรทัศน์ของทางการจีน ซึ่งในการปรากฏตัวร่วมฉลองวันชาติจีนครั้งนี้ครับนอกจากไลควานลินนะครับจะพูดถึงไต้หวันเหมือนอยู่ภายใต้จีนนะฮะระหว่างการแนะนำตัวแล้วเขายังร่วมร้องเพลงดังของจีนนะครับเพื่อร่วมฉลองโอกาสสำคัญนี้ทำเอาชาวเน็ตไต้หวันหลายคนไม่พอใจอย่างมากครับขณะที่ชาวเน็ตจีนก็บอกว่าศิลปินหนุ่มคนนี้ดูค่อนข้างจะคลั่งชาติเลยทีเดียวครับ
อย่างไรก็ตามค่ะดูเหมือนว่าไลควานลินเนี่ยจะได้แสดงจุดยืนเรื่องนี้อย่างชัดเจนมาก่อนหน้านี้ค่ะกับการโพสต์สนับสนุนการทำหน้าที่ของตำรวจฮ่องกงในการควบคุมปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงเมื่อปีที่แล้วซึ่งเป็นสาเหตุเดียวกันกับที่ทำให้หลิวอี้เฟยนางเอกหนังมู่หลานคนแสดงนะคะถูกคนฮ่องกงเนี่ยต่อต้านกันเป็นอย่างหนักเลยรวมถึงผลงานของเธอในเวลาต่อมาด้วยนะคะอย่างที่ทราบกันค่ะ
และก็นอกจากไลควานลินแล้วนะครับศิลปินไต้หวันที่ปรากฏตัวร่วมรายการฉลองวันชาติจีนนะฮะต่างก็ถูกเพ่งเล็งและก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามๆกันนะครับรวมไปถึงมีข่าวเสี่ยงนะฮะถูกทางการไต้หวันสั่งปรับเงินนะครับ 100,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์ไต้หวันเลยทีเดียวครับ ก็เป็นสิ่งที่เอาพูดตรงเลยนะฮะคือคนในวงการบันเทิงเนี่ยแทบจะไม่ค่อยอยากยุ่งสักเท่าไหร่นะเรื่องพวกนี้นะครับ